สวัสดีครับผม นายวรพล แกมขุนทดนะครับ ตอนนี้มีแท็กซี่ให้เช่า ท่านใดที่ต้องการเช่ารถแท็กซี่ ติดต่อมาได้นะครับ ที่เบอร์โทรศัพท์ 065-956-4789 หรืออีกเบอร์หนึ่งนะครับ 062-989-1499 ได้ ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา ติดต่อสอบถามรายละเอียดได้นะครับ ท่านที่ต้องการเช่ารถแท็กซี่
ลงทีนี้ก็ส่งช้างส่งเที่ยวเรียบร้อยนะ
เป็นคน จังหวัดนนทบุรีใกล้เคียง
ของรถใหญ่รถบัส
นะครับ ที่อยู่พักใกล้เคียงได้
รถโดยสาร รถส่งรถเกียบ
ยิ่งดีนะครับ ผมต้องการ
รถ เกียบ
ไม่ไกลพื้นที่จากแอเรียจังหวัดนนทบุรี
สำหรับเทศบาลลำจาน
สำหรับทุกท่านนะครับ
ครับสอน
ที่มีใบขับขี่สาธารณะ
เรา
ต้องการจะขับรถยนต์แท็กซี่หาเงินเลี้ยงครอบครัว
โบราณ ความ
ติดต่อมาได้นะครับ ที่เบอร์โทรศัพท์ 065-956-4789 หรือ 065-956-9526 และ 062-989-1499 ตลอด นะครับ สนใจติดต่อมา สอบถามกัน ถ้าเป็นคนขยัน ก็เป็นเรื่องที่ดีสำหรับท่าน การขับขี่แท็กซี่ต้องใช้ความขยันอดทน และประหยัดอดออม ไม่ดื่มสุราไม่เที่ยวกลางคืนเป็นเรื่องดี และท่านต้องการที่จะมีรายได้ และมีเงินเก็บ มีความมั่นคงกับชีวิต อยู่กันแบบครอบครัว ดูแลกันเอง นะครับ สนใจติดต่อมานะครับผม เราต้องการคนดี คนมีระเบียบ ขับขี่แท็กซี่ มีรายได้ อยู่ที่เราขยัน ติดต่อได้เลยนะครับ